อะไรเมื่อกี้ว่าอะไรก็เมื่อกี้น่ะ
เจ็บบาท
ฮะเมื่อกี้ว่าตายาทำไมบอกหวยถูก
อ๋อพี่ข่อยว่าถามเพิ่นว่าผีเตะปากเจ้าตีข่อยถามแบบนี้
มีแล้วบอก
ผีเตะปาก
ไปบอกไม่บอกเข้าไม่คุณ
อืม
บอก นางกับคุณชอบภาษาแม่คุณ ผิดนี่นี่ ฮะ
โค้งสุดท้ายโค้งสุดท้ายตายาบ่ฮะ
ผิด ลงผิดคุณมา ไม่ลงผิดเขียนไม่ไว้คุณ
อ้าวเขียนผิด
เขียนไม่ไม่เร็ว
ตู้เอามาหดยิงตู้
อืมมันกินกี่ตัว
วันละเจ็ดเก้า
อืม
ไปเขียนมาใหม่ได้
สองแปดศูนย์เจ็ดเก้าติ
ตายาสวัสดีครับ
ครับ
โค้งสุดท้ายวันนี้มาตามโค้งสุดท้ายแล้วเด้
โอ้สุดท้ายนะ
โค้งสุดท้ายแล้ว
ท้าย
เอามานี้เอากระดาษ
เออ
โค้งสุดท้ายแล้วตัวไหน
มือนี้มากันหลายส่องมือนี่
โค้งสุดท้ายแล้วนะ
เฮ้ย
ฮะ
เอากระดาษมาให้อาจารย์ยาเขียนเร็ว
เอ๊ะมันมีอยู่ละพิมพ์มึงไหนหมด
ก่อน
เอาเขียนในนี่ก่อนเขียนในนี่ก่อนเขียนในนี่ก่อน
อาจารย์ยา ก่อนจะเขียนก็ไปนู่นก่อนไปขอไปขอ
เดี๋ยวสิลอกไม่ดอกเดี๋ยวสิลอก
อืม
เจ้าที่เจ้าทางก่อน ขอเจ้าที่เจ้าทางก็มาจังหมาน
ยังวะ
อ่า
เมื่อกี้เมื่อกี้บอกว่าอะไรนะ
เอาวางไว้ที่ก่อนจานจ้า
ที่ที่ตายาบอกหวยถูกน่ะ
เอาวางไว้ก่อนอันนี้มันกระดาษล้างตัวนี่
ว่า เมื่อตายาผีเตะปากบอกว่าดิ
นะ
ผีเตะปากบอกมันบ่
บ่ฮู้ ฮู้เอง
อ่ะพูดเอง
พูดเองเลย
อืม
พูดไปเองบ่
พูดไปเองเลย
อืม
สงสัยผีเตะปากวะไม่รู้
ใส่
อืมอืม
มาเลยพูดไปเลย
พูดไปเลย
ผีเตะปากบอก
สงสัยวะ
สงสัย สงสัยแบบไหน
ไม่รู้
สงสัยแบบไหน
เวลาอันนั้นมันพูดมันจะ ไปเองเลย
อืม
ได้ยินข่าวว่า อาจารย์ยาอีหยังก่อที่ว่า แรกๆว่าบ่ให้เอ่ยชื่อ
ยัง
ให้บ่มีคนเอ่ยชื่อแต่จันแต่จันหน่อยใจติ
โอ้น้อยใจเออ
อืม ว่าไงว่าไง
ฝัน
อืม
ฝันว่าคนว่าตาจันมันเครียด
อืม
อืม
ว่าเป็นหยังตาคือนางเหงาแท้
อืม
นางเหงาติมันบ่มีคนเอิ้นข่อยเพิ่นว่าเอิ้นแต่ตาเซ
อืม อืม
อ๋อ
มากับสารตาเซสารตาเซบ่เอิ้นสารตาจันแน่เพิ่นว่า
อ
อืม
ให้บอืกบ่าวอีสานให้หน่อย
ม
โอเค
เออ วันนี้ เพิ่นว่า เพิ่นเครียด
ตา
เพิ่นเลยเครียดเลย
เออเครียด
สิบ่ให้เลขอีกแล้วเพิ่นว่า
ตาจันเครียด
จักบ่ฮู้
อืม
บ่ได้ถาม
บ่
ตื่นก่อน
ตื่นก่อน
อ๋อ
ตื่นก่อน
อืม
ใครมาเรียกแต่ตาเซตาเซ
เอาก็มาปั๊บไปใช้สารตาเซตัวไหนมาก็ปั๊บตาเซเพิ่นว่า
อืม
อืม
เออตาตาเซตาเซบัดตาจันเครียดเหรอ
แต่จันเครียดเลย
บางคนก็ไม่รู้เด้ว่าสารตาเซสารตาจันอันไหนไป
เราไม่รู้เนาะ เราไม่รู้
ไปสิผมเบิ่งแน่นี่
ไปไปเซบอกไปอันไหนคือตาเซอันไหนคือตาจัน
พี่น้องบ่ฮู้ เออพี่น้อง
มา
บ้านเลขที่เท่าไหร่
บ่ฮู้พี่น้องบ่ฮู้
ว่าบ้านเลขที่ตาเซบ้านเลขที่ตาจัน
เออ
ตัวไหน
โอ้ตามอาจารย์ยาแล้วครับคน
อ่ะนะครับ ตา
สามงวดซ้อนสามงวดซ้อน
ถามงวดซ้อนแล้วบ่
ครับสามงวดซ้อนแล้ว
ตาตาจันนี่
อันนี้
หืม
สารตาเซ
อันนี้สารตาเซ
ไหนไหนนี่สารตะซี
ยายมี
ตาเซยายมีบ้าน
ครับ
อันนี้สารตาจัน
เลขที่สิบแปด
สารตะจัน
ครับทางนี้สารตาจัน
บ้านเลขที่เท่าไหร่เนาะสารตะจันนี่เนาะ
สามสิบห้าเจ็ดสิบห้า
ว่าสามสิบห้ากับเจ็ดสิบห้า
ครับ
อืม
อืม
หงายเทือนนึงเลยดิ
แล้ว
หงายท้องทวนล่มพัด
ว้าวมันยุบมันยุบ
เออ
เสานี้มันลอยขึ้น
เสาลอยขึ้นเลย มันหงายไปทางเหล็กใดเนาะอาจารย์
มัน ยังบ่นั่นดอก หมดหลัง
หมดหลังก่อน
อืม
หมดหลังก่อน
อ๋องวดนี้บ่ทันบ่ทันบ่ทันออกบ่ทันออก
ยังบ่ทันออก
อ๋ออาจารย์บอกว่ายังมันออกงวดนี้เอางวดหลัง
เราจะมาทางนี้ก่อน
อ๋อต้องมาฟังพี่
มาทางพี่ก่อน
อ๋อฟังพี่เพิ่นสิให้ คือสิให้ตัวใดล่ะอาจารย์
นี่นะครับผมศาลตาจันนะครับผมเนาะ
เดี๋ยว
นะครับ ไปเข้าฝันตายานะครับใครมาก็
เดี๋ยวสิให้ท่านบอก เดี๋ยวขอกระดาษมันนั่งเขียนอยู่นี่ดีบ่มันลุ่มกันอยู่นี่ดีบ่
เรียกแต่ตาเซตาเซนะครับไม่เรียกตาจันนะครับเนาะอ่ะนะครับ
เอาเดี๋ยว
ใครมาก็เรียกตาเซ ตาเรียกตาจันด้วยเด้อนะครับ เรียกตาจันนะครับ กินข้าวกินน้ำด้วยนะครับเนาะนี่คือศาลตาจันนั่นก็ศาลตาเซนะครับศาลใหญ่ ศาลใหญ่ศาลตาเซยายมีนะครับศาลตาเซยายมีคือศาลใหญ่ศาลอันนี้อันเล็กคือศาลตาจันนะครับโอเคนะครับผม เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวมาสรุปนะครับ มาสรุปของ
คนไหนก่อนคน
สรุปของ
อาจารย์ใหญ่
ท้าย
เดินทางมาเนาะ
หนึ่งเมษาหกห้า
สาธุสาธุเด้ออาจารย์ ของคาถา โอ้เอาแล้ว
หืม
อาจารย์เอาแล้วลงคาถาแล้ว
อืม
เขียนเลยบ่
น้องกระถาเอาเลยเดี๋ยวเรา
ลงคาถาแล้วเอาโหลดได้เพิ่นเถอะ
อืม
โค้งสุดท้ายอาจารย์ยาหลักกิโลนะครับ
ลงสุดท้ายเลย ของแท้วันที่หนึ่ง เมษายนเนาะ
เต็มพิกัดเลย
ถึงที่เลยอาจารย์สามงวดซ้อนแล้ว
สามงวดซ้อนแล้ว
สามงวดซ้อน
ครับ
ซ้าย
นี่คือโค้งสุดท้าย
อาจารย์ยา
อืม
อันนี้โค้งสุดท้ายงวดวันที่หนึ่ง เมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้า
สอง
อืม
สองแปดศูนย์
อ่ายังตัวเดิมครับยังตัวเดิมมีเพิ่มเติมหรือไม่นะครับท่านผู้ชมนั่นมีเพิ่มเข้ามาแล้ว
ถึงมาใหม่เลย
สองแปดศูนย์เจ็ดเก้า
แปดเจ็ด แปดเจ็ด
แปดเจ็ด
ศูนย์
มาแล้ว
สี่ ศูนย์
ศูนย์สี่กับห้าศูนย์
โอ้อะ
อ่า
อาจารย์ยามีวงกลมบ่
ตายาเอาชูนะครับเอามาชูหน่อย
ครับ
สำหรับของอาจารย์ยานะครับในงวดวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อย
ตัวเน้นครับ
หกสิบห้า
ตัวเน้น
ตัวเน้น
วงกลมเลยครับวงกลมเลยจ้าจ้า
อาจารย์วงกลมให้ได้ครับ
อาจารย์ยาวงกลมให้ใหญ่ๆในตัวเน้นเนี่ย
เน้นๆหนักๆเลยครับโค้งสุดท้ายนะครับไม่มีเพิ่มเติมเลขนะครับ
ตัวเน้น
อืม
สำหรับงวดหนึ่งเมษาหกห้าเด้อพี่น้อง
ศูนย์สี่
โอ้ย่า
อ่ะศูนย์สี่นะ
ศูนย์สี่
มีวงกลมมาแล้วมีวงกลมมาแล้ว
ครับ
เน้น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 
อืม
อ่า
เอาเอานี่นะครับ โอเค
ชัดเจนครับพี่น้อง
จะว่าเข่งบ่
ชบะชิง
ชบาเชงชบาเชง
ครับงวด
จ้าจ้ามีเบอร์โทรไหมเอาเบอร์โทรลงให้หน่อยเขียน
สำหรับ
อาจารย์ยาเขียนเบอร์โทรให้หน่อยครับ
ให้หน่อย
เบอร์โทรอยู่น้ำเสา
สำหรับสำหรับอาจารย์
ศูนย์
อยู่กับเสาบุญบ่
ยาเนาะ
เออ
ปกติแกไม่ให้เยอะเนาะ
เขียนเขียนใส่หมดเลย
แค่ว่าให้เลือ
ครับปกติแกจะให้แค่สามตัวแล้วก็
แกจะให้
สองตัว
สองตัว
แต่งวดนี้เพิ่มมาอีกสองตัว
งวด ครับงวดนี้มามามาเพิ่มนะครับงวดนี้มาเพิ่มเด้อ
เพิ่มมาอีก
นะครับ
เพิ่ม
อาจารย์ยาตาม
เพิ่ม
ศูนย์สี่กับห้าศูนย์
จริงๆ จะจะไม่ให้เพิ่มแต่ว่าเพิ่นว่า
อืม
กันไว้ก่อน
กันไว้ก่อน
โอ้
ครับ
ครับกันไว้ก่อน
กันไว้
เออกันไว้ก่อนเนาะ อาจารย์
ครับสำหรับสำหรับศูนย์สี่เนี่ยอาจารย์ยานี่มักแห้งมาครับผม
อันนี้
มังแห้งครับตัวนี้
มักแห้งเป็นตัวเลขที่คือชอบคือคือมักบ่ครับ
ครับตัวนี้
มีความฝันนังบ่
โอ้ครับ
บ่ได้ฝันแล้วบ่
มักเลย
มักตัวไหนออกตัวนั้น
มักตัวนี้เลย
ครับมักตัวแล้วตัวนั้นเลย
มักตัวแรกตัวนั้น
งวดที่แล้วเราก็มักศูนย์สาม
มักศูนย์สาม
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 เออก็ออกศูนย์สามงวดนี้มักศูนย์สี่โอ้ย
ครับ
ศูนย์สี่
คือไก่กันแห้งแต่อาจารย์
มันบ่แน่
มันบ่แน่
อืม มาเนี่ย
จากศูนย์มันอยู่ข้างหลังยังบ่ฮู้
อ๋อ
อืม ไปกลับกันแล้วเนาะ
สี่ ครับ
ศูนย์นี่สิอยู่ข้างหลังหรือข้างหน้า
ครับ
อ๋ออาจจะเป็นสี่ศูนย์ก็ได้เนาะอาจารย์เนาะ
สำหรับ
ครับ
อาจารย์สี่ศูนย์นี่ตรงกับสาวนานเด้อาจารย์
ของเขา
ของเขา
ว่า
เขามาหลังผมมาก่อน
แต่อาจารย์ยามาก่อน
ครับ
เออ
อาจารย์ยาให้ก่อน
งวดงวดที่สี่เนาะสามสามงวดเข้าเข้ามาสามงวดแล้ว
เอาที่สี่ครับ
สามงวดแล้วครับบ่ผ่าน
ยังบ่พลาดสามงวด
ยังบ่เคยผ่านบ่เคยได้กลับนำ
ผ่าน
บ่ได้กลับพร้อม
ตรงๆ
อืม
แม่นครับ
งวด
ตรงๆแต่งวดนี้อาจารย์ยาบอกว่าให้กลับน้อยๆนึงบ่อาจารย์
ครับครับครับ
งวดนี้ต้องกลับอาจารย์ยาว่า
ไปกลับ
ไปกลับน้ำนี้กันไป
ไปกลับนำแน่นี่
ครับผมสำหรับสามตัวนะครับอาจารย์ครับสามตัวสามตัวบนสองแปดศูนย์
ครับตัวบน
ครับให้น้ำหนักแล้วท่านใดครับ
น้ำหนัก
ครับคิดว่ามั่นใจขนาดใดครับ
แบบนี้
ตัวไหนครับสองแปด
จักจักเปอร์เซ็นต์ครับอาจารย์
ครับ
มักสองแปด
นะครับ
มักจักเปอร์เซ็นต์มั่นใจ
ตัดสองแปดเนาะ
แปดแปดแปดสิบครับแปดสิบ
จักเปอร์เซ็นต์สองแปดศูนย์ แปดสิบ
แปดสิบ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์
เปอร์เซ็นต์
เปอร์เซ็นต์
ครับ
โอ้
อ่าสามตัวให้แปดสิบเปอร์เซ็นต์
เสียบอกแปดศูนย์ทีละ
อาจารย์ยาแปดสิบเปอร์เซ็นต์
อืม เออแปดสิบ
แต่ศูนย์มันก็หมดแหละทันสมา
อ่า
พี่น้องก็ตัดเอาน้ำเด้อนั่นสามตัวนั่น
ตัดเล่นเอาเนาะ
แมน
ก็แปดศูนย์สองแปดสองศูนย์แค่นี้เอง
แมน
ครับ
นะครับอาจารย์ยาครับบอกความฝันให้ฟังอีกนิดนึงครับผมที่ว่า
มันยัง
อ่าตาจันน้อยใจนะ
โอ้
โอ้
ตาจันน้อยใจตาจันไปยังซี่เป็นนางเหงาเป็นไรเป็นหยังตา
อืม อืม
โอ้ยก็น้อยใจบ่เอิ้นได้หาหาเอิ้นแต่สารตาซี่ตาซี่เพิ่นว่าบ่เอิ้นสารข่อยเลยเพิ่นว่า
เอิน เอินแต่ตาเซบ่เอินตาจันจักเที่ย
เอิ้นตาจันโอ้มันหลายคนเลยเด้เพิ่นว่า
หลายคนละมาเอิ้นจังซี่
อืม
แต่จังซี่
ครับ
ข่อยนั่งอยู่เพิ่นว่าบ่เอิ้นข่อยเลย
เออนั่งฟังอยู่
อ๋อ
ฟังอยู่
เพิ่นใหญ่เขาเอิ้นชื่อ
ครับพยายเอิ้นชื่อเขาอยากเอ่ยเพิ่นว่า
เออเพิ่นใหญ่เอ่ยชื่อเพิ่นแหน่
อยากให้เอิ้นซื้อตาจัน
ครับ
เอ่ยชื่อเพิ่นแหน่อ่ะตอนนี้ก็เอ่ยแล้วล่ะเด้อตาจันเด้อตาจันเอาเอาตาจันขึ้นก่อนดีกว่าตาจันตาเซยายมี
อืม
แต่กี้มันก็มันจังซี่
ครับ
มันคันตาเจตาตาจันบ่บอกตาเซให้บอกเลขมันก็บ่บอก
อืม
มันอยู่กับอันนั้น
มันอยู่กับตาจัน
อยู่กับตาจันตาจันเป็นหัวหน้า
อ๋อ
อ๋อ
เป็นหัวหน้าอยู่นี่
หัวหน้าอยู่นี่
บอกใหญ่ๆคือเป็นผู้ใหญ่บ้านพุ่นแหละ
เป็นผู้ใหญ่บ้าน
อ๋อ
ถ้าตาจันบ่อนุญาตให้บอกเลขก็บอกว่าได้
บอกว่าได้
ต้องให้ตาจันเป็นคนอนุญาต
อนุญาต
อันนี้ในความฝันเนาะ
อ๋อ
ในความฝัน
ครับ
ตายาฝัน
พี่น้องมาก็เดินทางมาก็เอิ้นตาจันเด้อพี่น้องเอ้ยเอาข้าวเอาน้ำมาให้เนาะครับก็เรียกตาจันกินแน่นะครับ
เรียกตาจันกินแหน่อย่าสิเอิ้นแต่ตาเซหลายอย่ามีหลายว่าซั่น
โอเค
อาจารย์นี่คนเพิ่นบอกหวยแม่นที่สุดอยู่ในนี่ เว้าเว้าถ้าเว้าทั้งพระกับเจ้าอาละวาดพุ่นแหละ
เจ้าอาวาส
เจ้าโอวาทโอ้ยเว้าผิด
อืม
อ่ะตัวเลขก็ชัดเจนแล้วเนาะ
ชัดเจนครับ
สามตัวมีสองแปดศูนย์แล้วก็ สองตัวมี ได้ก็ เป็นแนวทางนะครับต้องกับ เป็นสิ่งกับ เป็นแนวทางนะครับ
นะครับผมสำหรับแนวทางของลุงยา คนเฝ้าศาลนะครับ ผมก็ตัวเลขก็ยังตัวเดิมเหมือนเดิมนะครับ เน้นไปที่ศูนย์สี่นะครับผม นะครับให้ไปน้ำหนักที่ศูนย์สี่สี่ศูนย์เด้อนะครับ เอฟ ซี ก็ นะครับเอาไปพิจารณาดูนะครับสำหรับแนวทางของอาจารย์ยาคนเฝ้าศาล ขอให้ท่านโชคดีนะครับ ในงวดวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ
อีสานที่แก่นนะครับสำหรับ